สวัสดีครับ วันนี้โปรแกรม Fishing มีสินค้ามานำเสนอครับผม กับนี่เลยครับ King Dragon วันนี้ผมจับคู่กับรอก Devil ครับ เวทจะอยู่ที่ สิบ ยี่สิบ ครับผม คันคาร์บอนผสมไฟเบอร์นี่ สวยงามสามารถอัดปลาหมายธรรมชาติได้สบายๆครับผม คันจะมีอยู่ที่ หก ฟุต เจ็ด ฟุต แปด ฟุต เก้า ฟุต แล้วก็ สิบ ฟุตครับผม นี่เลย King Dragon รอก Devil เหมาะกับหมายหน้าดินหมายธรรมชาติครับผม อัดปลาใหญ่ได้สบายสบาย ชุดนี้ราคาไม่แพงครับผม สามารถจับต้องได้โอเคครับผม King Dragon Rock Devil เป็นสินค้าที่ดีแน่นอนครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ